ตอนนี้แม่กับผักบุ้งอยู่ที่ไหนคะ
ตลาดเซเว่นโก
วันนี้เราจะทำคอนเทนต์ให้ผักบุ้งใช้เงินหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทล้อเล่นนะคะบุ้งคิดว่าเราจะเจอพี่ซ้อการ์ดไหมไปมีพิซซ่ายี่สิบบาทอย่าเพิ่งใจเย็นนี่เมื่อไข่หมึกย่าง
ไม่นำวัสดุ
ได้แล้วนี่ค่ะบุ้งเจอเป้าหมายแล้วอยากกินอันนี้ฮอนโอเคเอานี่หนึ่งอันค่ะกินวันนี้ให้หมดเลยค่ะนี่ให้หมดเลยค่ะเขาบอกว่าแช่ตู้เย็นไม่ได้สี่วันแต่เราบอกว่าเราจะกินวันนี้ให้หมดบุ้งได้หนึ่งละแม่ได้หนึ่งละเดี๋ยว
เอาเอาเอา
เอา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 สีอะไรลูก
เอาสีขาว
จีย่างอ่ะ
อุ้ย
เอาอะไรคาราเมล
เอาคาราเมลค่ะ
คาราเมลอย่างเดียวค่ะ
ว้าว
ชิมอ่ะลูกระวังร้อนลวกปากอะเธอ
ลวกปากแน่
ร้อนไหม
อะ
เป็นไงเป็นไง
พี่จะมันอร่อยนะ
ฮะ
อร่อยมาก
ขนาดเรามาจากเชียงใหม่แล้วยังมาชิมเลยทุกคน
ลอง
อันนี้คือกินได้เลยใช่ไหมคะเอาสองลูกเนาะ
เอา
ไปมันหมดชีส
เฮ้ยมา เอาได้ไหม น่ากินมากเลยนะเอาเอาเอา
กินไหม ยังไม่พ้นซอยแรกเลยนะ
เอาแบบวูดชีสนี่ค่ะ
อ่าโอเค
วันโกขอ
เลยค่ะโทษที โหชีสแบบสุดๆทุกคนผักบุ้งจะเอาช็อกโกแลตดูไบสตรอเบอรี่อย่างนี้นะคะ คนได้มาแล้วนะช็อกโกแลตดูไบ
กินเลยกินเลย
กินทุกอย่าง
ขึ้นสวรรค์มากอ่ะ
อร่อย <laughs> สวรรค์มากไม่แบ่งให้แม่กินเลยนะทุกคน
วัสดุดี
ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะแม่เอากล่องเล็กกล่องหนึ่งค่ะ เราต้องลองชิม ได้อีกปะนมหนึบอะ
เฮ้ย
ครีมชีสก็ได้ค่ะ เหนียวจริง
ใช่อ่ะ มันใช่อ่ะ ชิมเลยก็ได้
รสชาติเป็นยังไง
อร่อยเฉยอ่ะ
อร่อยทุกอย่างแหละเด็กชอบอย่างเงี้ย
อร่อยทุกอย่างอ่ะเดี๋ยววันหลังพามาวามานะ
ก่อน
ใช่ใช่ใช่เลยอ่ะ
มันไม่หวานมากนะ เนาะ
คืออร่อยอยากให้มันมีที่เชียงใหม่มาก
สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่
เอาไปเลย
โห ตอนนี้ผักบุ้งอยากกินนี่มาม่าเกาหลีห่อไข่นะลองชิมเลย
ไฮโยเจลลี่มาวาอยากกินมากเนี่ยมาวาอยากกินอันนี้สุดๆอ่ะ
นี่ ไหน
มาวาไฮโยเจลลี่มาวาบอก
กดของพี่ซ้อการ์ดแต่บุ้งเนี่ยเนี่ยเลิฟโพชั่นมีทุกอย่างเลยแทบไม่เหลือนะขายดีมากโคล่าเอ้ยโคล่ากับมวยปั่น original เดี๋ยวเราจะสั่งสองแก้วเราไปชิมดูว่าอันไหนอร่อย มันสดชื่นอ่ะ ไม่หวานมาก
อืม
อันไหนอร่อยกว่ากัน อันนี้อร่อยกว่า
อืม เผ็ด
และนี่ก็คือผลงานของเรานะทั้งหมด
ที่จริงมีอีกแต่ว่า
ที่เรากินไปแล้วส่วนหนึ่งนะทุกคนถ้าบนโต๊ะนี่คือจะกินหมดไหมวันนี้ มันเป็นยังไงไม่เคยกิน มันคือคล้ายๆไข่เค็มเอาแล้วจิ้มซอสเหรอแต่มันไม่เค็มมากนะ
ตอนนี้อิ่มมาก
กินหมดเลยลูก งั้นนี่อร่อยนะ หอมเนย นี่ไงครั้งแรกที่เราซื้อเลยสิบไม้อะ เราจงอย่าซื้ออะไรตอนหิวมันจะเกิดอย่างเงี้ยโศกนาฏกรรมโศกนาฏกรรมเลย เอาพี่ไม่ควรซื้อมาทำไมเยอะ
เธอซื้อเยอะกว่าเขาอีกเราอ่ะ